สวัสดีนะคะทุกคนห่างหายจากการทำคลิปไปนานมาก เพราะอะไรไม่รู้อ่ะบางทีแบบเหมือนอยู่บ้านไม่ได้แต่งตัวไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วบางทีแต่งตัวไปทำงานก็แบบรีบๆก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเนาะแล้วเวลาหน้าสดก็ไม่อยากจะถ่ายให้ดูมากเนาะเดี๋ยวแบบมันเป็นภาพที่ไม่น่าดูเนาะก็เลยอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตชีวิตแล้วก็อาจจะตอบคำถามใน YouTube นะคะ ที่มีคนถามมาก็ไม่เยอะหรอกแต่ก็อยากตอบนะเพราะว่าบางทีแบบพิมพ์ตอบมันก็อาจจะไม่ได้แบบ ลึกครอบคลุมมากอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะต้องมาเสียเวลาพิมพ์กันอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะมาอัปเดตชีวิตช่วงนี้การทำงานก็จริงๆเป็นพยาบาลมา น่าจะประมาณ7 เดือนแล้วนะคะ ที่เลื่อนตำแหน่งมาเป็นพยาบาลวิชาชีพเนาะก็ การทำงานก็คือลงตัวมากขึ้นเรื่องที่เราไม่รู้อะไรเงี้ยตอนแรกๆที่แบบว่าไม่มีใครสอนเรามันก็เรียนรู้ไปตามเวลาเองนะคะ ก็มีช่วงที่แบบเซ็งๆบ้างอะไรเงี้ยเหมือนแบบเราต้องทำในสิ่งที่เราไม่รู้นะคะ แล้วก็ ปัญหาเรื่องของการสื่อสารก็ลดน้อยลงนะเพราะว่าเวลาเราอยู่เยอรมันนานขึ้นการพูดภาษาอะไรเงี้ยมันก็ คล่องแคล่วมากขึ้นคำไหนที่เราไม่รู้เราก็สามารถถามอ้อมๆจนมันไปจบที่คำนั้นที่เราหาได้อะไรเงี้ย ก็แล้วก็เรื่องระบบการทำงานก็รู้มากขึ้นจริงๆมันก็ไม่ได้ยากหรอกค่ะเพราะว่าเราทำงานที่บ้านพักคนชราเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือทำงานเป็นพยาบาลวิชาชีพเนาะทำเต็มเวลา 100%นะคะก็174ชั่วโมงต่อเดือน ก็เฉลี่ยประมาณ 42 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะสำหรับที่นี่เนาะเพราะอย่างที่อื่นนะเห็นบางคนอย่าง 100%ของที่อื่นบางทีมันแค่ 38 ชั่วโมงต่อเดือนเองอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดยังไงอะไรเงี้ยนะแต่ว่าก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน แล้วช่วงเนี้ยที่ทำงานนะคือพยาบาลที่เขาอยู่เวรกลางคืนที่อยู่กลางคืนอย่างเดียวอ่ะเขาลาออกไป ทีแรกมี3คน คนหนึ่งเป็นสโตรกก็คือป่วยไม่มาทำงานเนาะอีกคนหนึ่งลาออกไปอยู่ใกล้บ้าน เพราะว่าลูกเรียนจบแล้วจะเอารถให้ลูกใช้นู่นนั่นอะไรอีกคนก็ไม่รู้ลาออกทำไมนะคะ พยาบาลที่อยู่กลางคืน3คนก็คือลาออกหมดเลย เพราะฉะนั้นเราที่เป็นพยาบาลเต็มเวลาที่อยู่กลางวันเนี่ยก็เลยต้องลงไปทำกลางคืนมากขึ้น แล้วตอนนี้เหมือนเวรมันก็สวิงใช่ปะอย่างที่เนี่ยมันไม่เหมือนที่ไทยที่ไทยจะอย่างแผนกที่เคยอยู่เขาจะไม่ให้ขึ้นดึกติดกัน3วันใช่ปะแต่มันก็จะเป็นเวรสลับนะเช้าบ่ายเช้าดึกอะไรแบบอย่างเงี้ยแต่ว่าที่เนี่ยถ้าเป็นดึกอะขึ้นดึกอย่างเดียว5วัน7วันอะไรเงี้ย แล้วพอเราขึ้นดึกอย่างเดียวเราก็ชินใช่ปะที่เราจะต้องนอนตอนกลางวันมาทำงานตอนกลางคืนอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีช่วงสลับเวรก็ประมาณว่าเราลงสมมติว่าเราลงเราออกมาจากดึกเช้าวันนี้ใช่ปะพรุ่งนี้หยุด1วันแล้วก็ขึ้นเช้าต่ออะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างง่วงเหมือนเรา เคยชินกับการนอนตอนกลางคืนอะไรเงี้ยก็เลยมีความคิดว่า อะอย่างที่ผ่านมาเล่าให้ฟัง5คืนใช่ปะ5คืนขึ้นดึก แล้วก็หยุด1วัน แล้วก็ขึ้นเช้าอะไรเงี้ยมันก็เลยค่อนข้างแบบ ง่วงแล้วก็ ยังไงอะเพลียอย่างกลางวันอะ บางทีเราก็นอนไม่หลับนู่นนี่นั่นใช่ปะแล้วเวลาเราลงจากดึกมาแล้วอะกลางคืนเราก็นอนไม่หลับเพราะเราชินใช่ปะมันก็เหมือนนอนไม่เต็มที่แล้วพอเราต้องไปขึ้นเช้ามันรู้สึกว่า เพลียจังเลยอะไรเงี้ยเหมือนบางคืนก่อนที่จะไปขึ้นเช้าบางคืนก็นอนไม่หลับเลยทั้งคืนอะไรเงี้ย มันก็ เป็นความ ไม่ชินของเราเองแหละแต่ว่าคือเขามีเวลาให้หยุดนะ ก็เลยมีความคิดว่าจะไปลดชั่วโมงทำงานดีไหมแล้วกลายเป็นพยาบาลกลางคืนอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่พอเป็นพยาบาลกลางคืนอย่างเดียวอะชั่วโมงทำงานมันจะลดเหลือแค่ประมาณ135ชั่วโมงต่อเดือน ทำงานอาทิตย์เว้นอาทิตย์ทำอาทิตย์นี้ทั้ง7วันขึ้นดึกแล้วก็7วันหยุด7วันขึ้นดึก7วันหยุดใช่ป่ะมันจะเป็นอย่างนี้แล้วเวลาเราหยุดพักร้อนอะมันจะเป็นหยุดพักหยุดใช่ป่ะและอีตอนทำงานอะ อาทิตย์หนึ่งอะถ้าเกิดเราพักร้อนอาทิตย์หนึ่งเท่ากับเราได้พักร้อน3อาทิตย์เพราะว่าก่อนหน้าอาทิตย์นั้นกับหลังอาทิตย์นั้นเราได้หยุดอยู่แล้วอะมันก็ น่าสนใจเหมือนกันแต่ว่าเราก็จะได้เงินน้อยลง แล้วก็ นั่นแหละได้เงินน้อยลงแล้วก็ส่วนตัวคือไม่รู้ว่าเราควรจะขึ้นดึกแบบนั้นต่อเนื่องกันไหมอะไรเงี้ยก็กำลังคิดอยู่นะคะว่าเราจะควรขึ้นดึกอย่างเดียวต่อกันไหมเพราะว่ามันก็เสียสุขภาพใช่ปะอย่างคนพยาบาลคนหนึ่งที่เป็นสโตรกไปเงี้ย ส่วนตัวคิดว่าเกี่ยวกับการที่เขาทำงานตอนกลางคืนอย่างเดียวแล้วก็อย่างคนที่เนี่ยกลางวันนะคะไม่ได้นอนเขามีลูกมีผัวเนอะออกปะอย่างเราอะคือเราอยู่คนเดียว กลางวันก็นอนนอนทั้งวันนอนจนกว่าจะพอใจนอนจนปวดหัวอะไรเงี้ยบางทีนะ แต่คนที่เนี่ยคิดว่าถ้าเกิดเขาลงดึกไปเช้าสักบ่ายโมงมา หรืออาจจะเช้ากว่านั้นอ่ะเขาก็ตื่นแหละเขามีลูกมีผัวต้องดูแลใช่ป่ะมีกิจการมีครอบครัวที่จะต้องไปเยี่ยมไปมาหาสู่มีกับข้าวที่ต้องทำให้คนอื่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวคือถ้าไม่ตื่นก็ไม่กิน หรือถ้าจะกินก็เดี๋ยวค่อยกินตอนหลังได้อะไรเงี้ยกินอะไรก็ได้อยู่คนเดียวง่ายๆสบายๆอยู่แล้วใช่ปะแต่พอเขาอยู่อย่างนั้นอะ คิดว่าการทำงานกลางคืนอย่างเดียวส่งผลต่อสุขภาพเขาเหมือนกันเพราะคนมนุษย์เรามันถูกสร้างมาให้นอนตอนกลางคืนใช่ปะทำกิจกรรมตอนกลางวัน แต่มันก็น่าสนใจตรงที่เงินน้อยลงก็จริงเพราะเราทำงานชั่วโมงน้อยลงใช่ปะแต่มันจะมีค่าเวรกลางคืน 19% อะไรเงี้ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาคิดยังไงอย่างปัจจุบันอย่างเดือนที่ขึ้นเวรดึกเยอะๆก็ได้เพิ่มมา100กว่ายูโรอะไรเงี้ย มันก็แล้วก็ขึ้นดึกที่มันเป็นเวรวันอาทิตย์ด้วยก็ได้เพิ่มอีกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็น่าสนใจก็เงินอาจจะไม่ได้ลดลงเยอะมากหรอกมั้งแต่ว่านั่นแหละกำลังคิดอยู่แล้วก็ถ้าเกิดเราจะทำอย่างนั้นนะเราต้องไปให้หัวหน้า ของหัวหน้าหัวหน้าใหญ่อะที่เป็นหัวหน้าฝ่ายการพยาบาลอะเขา ยินยอมก่อนว่าว่าทำไมเราถึงจะขึ้นกลางคืนด้วยนั่นอะไรเงี้ยแต่เราก็อาจจะบอกเขาว่าแบบขึ้นกลางคืนเพราะก็พยาบาลที่นี่มันขาดพอดีพยาบาลกลางคืนมันก็เลยมีปัญหาอะไรเงี้ย ก็น่าสนใจอ๋อแต่ว่าพอเราทำงานลดลงช่วงพักร้อนเราก็จะลดลงด้วยอย่างปัจจุบันเราทำเต็มเวลา 100%ใช่ป่ะพักร้อน29วันต่อปีแต่ถ้าเราไปลดเหลือ135ชั่วโมงอะ แล้วก็จะเหลือพักร้อนแค่20วันต่อปีแต่ก็เหมือนอย่างที่บอกไปอะถ้าเกิดสมมติว่าเรา เราได้ทำงานอาทิตย์เว้นอาทิตย์ใช่ป่ะแล้วอยู่อาทิตย์เดียวก็เท่ากับเหมือนหยุด3อาทิตย์ปัจจุบันไม่ได้หยุด3อาทิตย์ด้วยซ้ำอย่างตอนกลับไทยอะไรเงี้ยเขาที่นี่เขาให้หยุดมากสุดแค่2อาทิตย์2สัปดาห์เท่านั้น แล้วก็ จะเล่าให้ฟังว่ามีเพื่อน อยู่ต่างเมืองอะไรเงี้ยแล้วมีเพื่อนเป็นพยาบาลคนหนึ่งพยาบาลก็มาคุยกันอะไรเงี้ยเจอกันในปาร์ตี้ก็คุยกันว่าแบบ เธอเป็นพยาบาลเหมือนกันหรอนู่นนี่นั่นนี่ก็บอกว่าเป็นพยาบาลที่ไทยมาแล้ว5ปีนะอยู่ ICU นู่นนี่นั่นปัจจุบันอยู่บ้านพักคนชราอะไรๆก็เล่าให้เขาฟังอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าน่าเสียดายจังเลยที่แบบว่ามีประสบการณ์ ICU แล้วทำไมถึงไปอยู่บ้านพักคนชราอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้บอกเขาหรอกนะว่าเออเราก็ชอบอยู่ที่นี่เหมือนกันเพราะงานมันไม่ได้ยากอะไรเงี้ยแล้วก็ เออลืมบอกเมื่อกี้ว่า ทำงานกลางคืนก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือไม่ค่อยวุ่นวาย เราไม่ต้องทำ Grundversorgung อะไม่ต้องดูแลไม่ต้องเช็ดตัวก็คือเช็ดเฉพาะคนที่ฉี่แล้วก็เข้าไปเปลี่ยนแพมเพิร์สเฉยๆอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ว่างานหนักมากมายอะไรเงี้ยใช่ปะแล้วก็นั่นแหละเราก็ไม่ได้บอกเพื่อนเพื่อนของเพื่อนอะว่าเออเราก็ชอบอยู่บ้านพักคนชราเหมือนกันเขาก็เสนอว่าเออเขาไปคุยกับหัวหน้าเขาให้ไหม เพราะว่าเคยได้ยินนะที่เนี้ยว่าแบบ มีการซื้อตัวพยาบาลกันเกิดขึ้นสมมติว่าเออเราติดสัญญาที่นี่หรืออะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดเราไปทำงานที่อื่นเขาจะให้เงินเรา9,000ยูโรแต่ว่าทยอยให้อะไรเงี้ยก็ว่าไปเราก็บอกว่าเราติดสัญญาอยู่นะถ้าเกิดเราไปเราก็ต้องคืนเงินของที่นี่นะคิดแล้วว่าตอนนี้ประมาณ8,000ยูโรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนคนเนี่ย ก็ไปถามหัวหน้าเขาให้แต่เขาไปพูดว่าเราต้องจ่าย1,500เอาใหม่15,000ยูโร เราต้องจ่าย15,000ยูโรนะแล้วก็เขาก็ไปคุยเขาก็บอกว่าโอเคได้ไปอยู่แผนก สวนหัวใจอะ Herzkatheter ก็คือพวก ลิ่มเลือดอุดตันใส่ pacemaker อะไรเงี้ยแต่คือเราอะไม่เคยอยู่แผนกนั้นมาก่อนเลยไม่ I have no idea แบบไม่รู้อะไรเลยอะไรเงี้ยก็มีแค่เรียนตอนที่เรียน ในห้องเรียนตอนสมัยเป็นพยาบาลเฉยๆว่าเออเรื่องโรคหัวใจนู่นนี่นั่นแต่ว่าไม่เคยไปทำแล้วก็มีคนบอกว่าเหมือนต้องใส่เสื้อตะกั่วใช่ปะที่เสื้อกันสารเคมีอะไรเงี้ยต้องใส่ทำงานตลอดก็จะปวดหลังเหมือนกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเวร on call เยอะไม่มีเวรดึกแต่มีเวร on call เยอะ แบบถ้ามีเคสมาด่วนก็ต้องไปทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ แล้วมันมีปัญหาหลายอย่างคือเราไปเงินเดือนเราเท่าเดิมใช่ปะแต่หอพักที่นู่นอะแพงแน่นอนอย่างปัจจุบันเราจ่ายค่าบ้านอะประมาณ600 650ไม่เกินนี้ใช่ปะแต่ไปอยู่นู่นนะอาจจะต้องจ่ายเกินกว่านั้นหรือถ้าเขามีหอพักพยาบาลให้อยู่นะที่ถูกที่ไม่แพงอะแต่เราไม่อยากจะใช้ครัวกับใช้ห้องน้ำร่วมกับคนอื่นใช่ปะเรามันครัวไทยอยู่แล้วเรามันจัดเต็มครกสาก หวดนึ่งข้าวเหนียวอะไรเงี้ยคือแล้วเราจะไปอยู่ ครัวรวมกับเขาได้ยังไงอะเราทำกับข้าวแบบโห ยิ่งกว่าเป็นพยาบาลหรือเป็นแม่ครัวงงก็เลยไม่อยากใช้ครัวร่วมกับคนอื่นประเด็นอะแล้วก็เรามัน เรามันติดอะเนาะเรามันชอบอยู่คนเดียวก็เลยมีความชั่งใจอยู่ว่าควรจะไปเหรอวะแล้วตรงเนี้ยมันก็อยู่ตัวแล้วใช่ปะเหมือนเราก็ชอบที่นี่อ่ะมันก็สงบเลยนั่นแต่การที่เราไม่มีเพื่อนมันทำให้เราไม่อยากอยู่ที่นี่เยอรมันหมายถึงว่าที่นี่ไม่ใช่หมายถึงที่โรงพยาบาลนี้นะไม่อยากอยู่เยอรมันเลยมันเหมือนเราว่างเราก็ไม่รู้จะทำอะไรอะไรเงี้ยออกไปเดินเล่นก็ออกไปเดินคนเดียวมันไม่ enjoy อ่ะสมมติว่าแต่งหน้าอย่างเงี้ยใช่ปะ แต่งหน้าไปก็ไม่มีใครเห็นเพราะมันไม่มีคนอ่ะมันไม่มีกิจกรรมที่ให้ทำที่นี่อะไรเงี้ยแล้วบางคนแบบอยากแต่งหน้าแต่งตัวแต่งไปแต่ไม่มีใครเห็นก็แบบขี้เกียจแต่งอ่ะเหมือนไม่มี inspiration อะไรเงี้ยก็เลยหรือเราจะไปอยู่ที่นู่น แต่ไปอยู่ที่นู่นก็ได้แหละค่าครองชีพค่าอะไรแล้วมีเพื่อนก็พากันออกใช่ปะมันก็เปลือง ไปใหญ่ก็คิดอยู่นะแบบแต่ก็นั่นแหละก็คืออยากอยู่ให้ครบสัญญาเหมือนกันเราไม่ได้อยากผิดสัญญากับเอเจนซี่ใช่ปะมันก็นั่นแหละมีปัญหากันที่ จะลาออกไม่ลาออกเขาก็ นั่นแหละมีปัญหาไม่อยากพูดถึงเอเจนซี่เยอะนะ แล้วก็ ก็เรื่องคร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะชีวิตตอนนี้ก็ดีนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนิดหน่อยแต่เรามันอยู่ในตำแหน่งที่เป็นพยาบาลแล้วอ่ะมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะอัปเดตชีวิตช่วงนี้แล้วก็มีคนถามมาในแชทว่าในแชทแฟนเพจ Facebook นะคะที่ชื่อเดียวกับช่อง YouTube นี่แหละถามว่าไม่เห็นลงคลิปไปเที่ยวบ้างเลยไม่มีเวลาไปเที่ยวเลยหรออะไรเงี้ยจริงๆไปเที่ยวนะแต่ ไปเที่ยวไปทูบิงเกนไปบ่อยมากเพราะมีธุระมีเพื่อนที่นู่นใช่ปะ แต่ว่าบางทีก็ไม่ได้ถ่ายคลิปทุกครั้งเนาะบางทีหน้าเราแบบไม่ได้อะแล้วก็มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจแต่หน้าเราไม่ได้ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะก็เป็นประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวจะมาตอบ คำถามตอบความคิดเห็นใน YouTube นิดหน่อยนะคะอันนี้มีคนคอมเมนต์ในคลิป เงินเดือนพยาบาลบ้านพักคนชราที่เยอรมันได้เท่าไหร่พอใช้ไหมเขาพิมพ์ว่าค่าก๊าซถ้าเขาคิดไม่เยอะสิ้นปีเราต้องจ่ายเพิ่มถ้าเราใช้เยอะน้ำก็เหมือนกัน อันนี้เราก็พอรู้อยู่นะคะแต่ว่าที่เขาคิดเยอะคือมันคิดเยอะเกินไปเวอร์มากเลยอย่างเราอยู่คนเดียวเงี้ยคิดค่า ก๊าซตอนนั้นมัน200กว่ามั้งแต่เราก็ไม่ได้ไปลดคือสิ้นปีเราก็ได้คืน700กว่ามั้งแต่ว่าจริงๆเราไปลดได้แต่ว่าก็นั่นแหละไม่ได้ไปลดเพราะว่าขี้เกียจหนึ่งขี้เกียจ communicate แล้วก็ช่างมันเพราะสุดท้ายเดี๋ยวก็ได้คืนก็เลยนั่นแหละปล่อยมาเหมือนกันแต่ค่าน้ำที่บ้านนี้ไม่เสียนะคะเพราะค่าน้ำมันรวมอยู่ใน Nebenkosten แล้ว ก็ไม่เคยเสียเสียแต่ค่าก๊าซกับค่าไฟเนาะ ตอนนี้มีคนมาชมว่าเก่งจังเลยครับในคลิปทำข้าวเหนียวไก่ย่างอะไรสักอย่างเนาะ แล้วก็ มีคนบอกว่าหน้าเหมือนใหม่เจริญปุระจังเลยค่ะน้อง ดีมากๆค่ะก็ขอบคุณนะคะถือเป็นคำชมเนาะ แล้วก็มีคนถามอีกว่าไปกับเอเจนซี่อะไรคะสนใจค่ะเรื่องเอเจนซี่เคยทำคลิปบอกไปแล้วเนาะว่าเราไม่อยากบอกว่าเอเจนซี่อะไรเพื่อวันหนึ่งเรามีปัญหาที่เราจะต้องมาแชร์อะไรเงี้ยคือถ้าวันหนึ่งเราไปบอกว่าเรามากับเอเจนซี่ชื่อ A แล้วเราอีกวันหนึ่งเรามาพูดว่าเรามีปัญหาอย่างนี้กับเอเจนซี่นะเราก็ไม่อยากจะไปทำให้ชื่อเสียงเขาเสียหายเนาะเราก็ไม่คือทุกเอเจนซี่มันมีทั้งข้อดีข้อเสียมันจะมาถูกจริตกับเราเลยขนาดเราอยู่บ้านกับพ่อแม่ยังทะเลาะกับพ่อแม่เลยนะ มันมีข้อดีข้อเสียเนาะก็ให้ไปศึกษาเอาเองนะคะ ไม่อยากขายฝันให้ใครเนาะ แล้วก็ มีคนคลิปเขียนบอกว่าไม่ทราบว่าพอจะมีข้อมูลการทำ Ausbildung เภสัชกรไหมคะ ไม่มีคนพูดถึงเลย แล้วก็ เคยมีพี่คนหนึ่งที่เขาอยู่แถวนี้ แล้วเขาเป็นเภสัชแล้วเขากำลังจะสอบใบประกอบใช่ปะ เราก็ทาบทามเขาแล้วว่าเออเราทำคลิปกันไหมทำคลิปแชร์เภสัชอะไรเงี้ย พี่เขาก็ตกลงนะ พี่เขาบอกว่าเออเดี๋ยวถ้าสอบผ่านแล้วเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวมาทำคลิปกัน แต่ว่าตอนนี้พี่เขากลับไปอยู่ไทยแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะ ตอนนั้นพี่เขาก็บอกเออถ้าสอบผ่านก็จะเดี๋ยวมาทำคลิปกันนะคะ ก็คิดว่าคงจะยากพอสมควรเนาะ เพราะว่าเคยได้ยินข่าวว่าพี่เขาสอบหลายครั้งแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าพี่เขามีปัญหาอะไรนะ ไม่ได้คุยส่วนตัวแต่รู้แค่ว่าพี่เขากลับไปแล้วนะ ก็เลยขออภัยด้วยคือไม่มีคลิปเภสัชกรให้ดูนะคะ เพราะว่าเคยทาบทามแล้วแต่ว่าแขกหลุดไปแล้วนะคะ แขกรับเชิญหลุดไปแล้ว แล้วก็การเขียนจดหมายสมัครงานเป็นพยาบาลเขียนยังไงคะช่วยบอกได้ไหมคะ จะบอกว่าส่วนตัวไม่เคยเขียนจดหมายสมัครงาน แต่ว่าทั่วไปมันก็จะ คือไปขอพี่คนหนึ่งมาแล้วที่รู้จักกันนะคะ ที่เขาเป็นพยาบาลเนาะอาจจะมาเดี๋ยวทำคลิปแยกให้ดูเนาะแต่ส่วนตัวไม่ได้เขียนนะคะ เพราะว่าตอนนั้นก็คือมาเป็นผู้ช่วย แล้วก็ได้ใบประกอบก็เข้าทำงานเลยนะคะ ไม่ต้องเขียนสมัครเนาะ แล้วก็ ขอมีคนเขียนว่าขอถามคือเรื่องค่าใช้จ่ายในการไปจนกว่าจะได้ทำงานประมาณเท่าไหร่คะ ส่วนตัวนะ ไม่เสียเลย เพราะว่าตอนนั้นอะมันเป็นรุ่นแรกๆเนาะแล้วเหมือนเราก็ เขาจ่ายให้เราทุกอย่างเอเจนซี่จ่ายเราทุกอย่างเนาะเราสำรองจ่ายค่าเรียนภาษา A1 A2 ไปสำรองจ่ายค่าทำวีซ่าสำรองจ่ายค่าแปลเอกสารสำรองทุกอย่างไปเป็นเงินประมาณ50,000 บาทนะคะ ส่วนค่าเรียนอะเคยพูดไปแล้วว่าค่าเรียนอะเราไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นการสำรองหรือไม่สำรองเพราะเรียนความรู้อยู่ในหัวเราใช่ปะถึงเราจะไปหรือไม่ได้ไปอ่ะเราก็ได้ความรู้อยู่กับตัวเราเอง เราเรียนไปมันก็ได้กับเราใช่ปะก็เลยไม่ได้คิดอะไรตอนนั้น ถ้าคิดว่าเรียนไปเถอะ ถ้าเรียนแล้วไม่ได้ไปก็ช่างมันก็พูดภาษาเยอรมันได้นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย ก็ถือว่า มีประโยชน์กับตัวเองเนาะ แล้วก็สุดท้ายก็คือก่อนบินอะคือพี่เอเจนซี่เขาเคยพูดว่าเดี๋ยวจะได้นะ เดี๋ยวเธอจะได้คืนทั้งหมด เราก็ไปทวงเขาว่าขอเลยได้ไหม เพราะว่าอยากพกเงินมาเยอรมันด้วยนั่นอะไรเงี้ย พี่เขาก็โอนให้ก่อนที่เราจะมานี่นะคะ แล้วพอมาถึงนี่เดือนแรก2 อาทิตย์อาทิตย์แรกมั้งไม่ได้ทำงาน แล้วพอผ่านไปช่วงกักตัวตอนนั้นมันมีโควิดเนาะ กักตัวเสร็จก็เริ่มทำงานเลย ยังขนของเข้าบ้านไม่เสร็จเลย คือเขาจะตอนเคยทำคลิปแล้วมั้งเล่าให้ฟังว่าพอขนของมาก็คิดว่าเออให้เราจัดของก่อนมั้งเราเดี๋ยวพาไปดูที่ทำงานเดี๋ยวพากลับมา พาไปดูที่ทำงานใส่เสื้อตัวนี้ไปนะใส่เสื้อตัวนี้ไปดูที่ทำงานเสื้อลายงูเนี่ย แล้วก็ ไปดูที่ทำงานเสร็จเขาบอกเริ่มงานเลย กูก็ไม่มีชุดทำงานกูใส่เนี่ยเสื้องูตัวเนี้ยทำงานทั้งวันวันนั้น งงมาก แล้วเราก็ไปเคยเล่าแล้ว น่าจะเคยเล่าแล้วว่าแบบ ไปออซอของหัวหน้าบอกเนี่ยยังไม่มีหมอนเลย ยังไม่มีผ้าห่มเลย ฉันขอเลิกงานเร็วได้ไหมคือวันนั้นนะไม่พร้อมทำงานจริงๆเพราะข้าวก็ไม่ได้กินไปใช่ป่ะเริ่มทำงานเลยแล้วก็ไม่มีข้าวกินด้วย แล้วก็ไปออซอขอนะว่าเนี่ยหมอนก็ยังไม่มีเลยผ้าขนหนูก็ยังไม่มีเลยอะไรเงี้ยหัวหน้าพาไปหยิบของคนแก่ที่บ้านพักคนชราที่มันเป็นห้องรวมเก็บพวกผ้าขนหนูบอกหมอนหมอนอะไรเงี้ยหยิบหยิบหยิบให้เต็มเลย แล้วก็บอกว่าเธอจะเอาอะไรอีกไหมแล้วไปทำงานต่อ แรงมากหัวหน้างง <laughs> ก็น่ารักนั่นแหละสรุปก็คือถามเรื่องค่าใช้จ่ายใช่ปะจนกว่าจะไปเสียมาเท่าไหร่เสีย50,000สุดท้ายได้คืนเท่ากับไม่เสีย มาถึงเริ่มงานอาทิตย์แรกเดือนแรกได้เงินเลย เท่ากับไม่เสียเงินเลย ไม่มีช่วงปล่อยผ่าน ไม่มีช่วงว่างอะแต่มาถึงนี่ก็คือมาถึงก็ทำงานเลยแล้วก็ได้เงินเดือนเลยนะคะ ก็ไม่ต้องเรื่องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะอย่างของเอเจนซี่อื่นก็น่าจะคล้ายๆกันนะคะ ค่าใช้จ่ายไม่ต้องกลัวอยู่แล้วเพราะเราอยู่ไทยถ้าเราทำงานมันก็มีเนาะอันนี้มีคนคอมเมนต์คลิปกล้วยแขกนะคะ ว่าน่ากินจังครับ เออ มีเรื่องกล้วยเนี่ย คือพยายามอยากทำกล้วยบดฉีใช่ปะแล้วตอนนี้ที่นี่มันไม่มีกล้วยน้ำว้า ก็คิดว่าไปซื้อกล้วยหอมห่ามๆมาทำก็ได้มั้ง แต่พอต้มแล้วคือกล้วยหอมมันคือเละมาก กล้วยหอมห่ามนะ แข็ง ตอนดิบแข็ง พอเอาไปต้มเละ ก็เลยทิ้งนะ อันนี้แชร์เป็นประสบการณ์ให้ฟังนะคะ เผื่อใครอยากทำเนาะ หรือไปซื้อกล้วยแบบกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยไข่ไปทำก็จะดีกว่านะคะ แล้วก็ อันนี้มีคนคอมเมนต์เรื่องเป็นพยาบาลทำคลิปเรื่องเป็นพยาบาลวิชาชีพที่เยอรมันไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ มีคนคอมเมนต์ว่ายินดีด้วยค่ะ แล้วก็ถามว่าพี่เรียน B2 Pflege ที่ไหนเหรอคะ ก็เรียนที่ทำงานนะคะ เรียนของ ที่เอเจนที่มาโรงพยาบาลเขาจะมีโรงพยาบาลมีบ้านพักชราสามที่ใช่ป่ะแล้วก็มีโรงเรียนที่อยู่ในเหมือนคล้ายๆเครือเดียวกันนะโรงเรียนนึงก็จะสอนพวก Ausbildung ที่มาจากต่างประเทศด้วยสมมติว่าที่เนี่ยมีคนเวียดนามมาเยอะ มีเด็กเวียดนามอายุ17 18มาเงี้ยมาเรียนทำเป็นพยาบาลนั่นนะก็สอนทั้งภาษาสอนทาง Ausbildung ด้วยในที่เดียวกันไปเลยนะคะ ก็ครบวงจรเนาะแต่ละที่เอเจนซี่เขาก็มีสอนเหมือนกัน อย่างที่อื่นก็มีสอนออนไลน์นะรู้สึก มีสอนออนไลน์เหมือนกันมีสอนออนไลน์ก็มีข้อดีก็ขึ้นอยู่กับตัวเองถ้าตั้งใจเรียนแล้วก็ จะบอกว่ามันออนไลน์หรือไม่ออนไลน์ก็ไม่ต่างกันมากหรอกยังอยู่ในห้องเรียนเราก็ไม่ได้ตอบครูตลอดใช่ปะใครจะไปตอบตลอดตอบตลอดเพื่อนก็มองว่าอีนี่เป็นอะไรอะบ้าวิชาเหรอ มึงตอบจังเลย อยู่ในห้องเรียนเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ตอบ ถ้าครูไม่จี้ถามเรียกชื่อ เธอตอบเนี่ยก็จะไม่ตอบเท่าไหร่ ก็ดูให้ตัวเองเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจก็ไปถามย้อนหลังอยู่ได้ ถึงเรียนออนไลน์อ่ะก็ถามย้อนหลังได้อยู่ดี เขาจะมีจังหวะให้ถาม เคยเรียนออนไลน์มาเหมือนกันนะคะ ตอนเรียน B1 แล้วก็คนบอกว่าประเทศเยอรมันเหนื่อยมากภาษาถ้าแต่งงานมีลูกคุณจะไม่ต้องเสียภาษีเยอะ ถ้ามีลูกหลายคนอาจจะไม่เสียภาษีเลย ถ้าอยู่ที่เยอรมันยิ่งเงินเดือนเยอะยิ่งเสียภาษีเยอะ โดนภาษีย้อนหลังครบปีไม่เชื่อลองดูค่ะ แล้วเขาก็พิมพ์ต่ออีกว่าไม่ลืมภาษีย้อนหลังจะมีบิลภาษีปลายปี ต่อ1ปีจะมีภาษีย้อนหลังอีกค่ะ ไม่ลืมเก็บเงินภาษีย้อนหลัง อย่าเพิ่งรีบใช้เงินจริงๆค่ะ ก็คืออยู่มาครบปีแล้วเหมือนกัน แต่ก็ไอ้ใบภาษีย้อนหลังก็ไม่เคยได้เหมือนกันนะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรอะถ้าเกิดใครรู้ก็พิมพ์บอกได้นะคะ เรื่องใบภาษีย้อนหลังไม่เคยได้เหมือนกัน แต่เพื่อนก็เคยบอกว่าเหมือนมันจะมีใบสรุปปลายปีอะไรเงี้ย หน้าตาเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ หรือได้มาพร้อม Lohnzettel ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า ไม่รู้หาไม่เจอไม่ได้จ่ายนะคะ ไม่รู้โดนย้อนหลังหรือเปล่านะ แต่ว่าอยู่มาครบปีแล้วเหมือนกันแต่ยังไม่เคยจ่ายนะคะ แล้วเขาก็มีคนหนึ่ง อันนี้อันเมื่อกี้เขาพิมพ์ในเงินพยาบาลบ้านพักชราเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีคนนึงมาพิมพ์เรื่องภาคต่อสัญญาเรียนภาษานะคะ เขาก็บอกขอบคุณความรู้ดีๆ ขอบคุณค่ะ แล้วก็มีคนบอกว่า ขอบคุณ อันนี้คลิปพาไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เขาบอกว่าขอบคุณที่ทำคลิปดีๆแบบนี้ให้ได้ติดตามนะคะ ชอบคลิปแนวนี้มากค่ะ แล้วก็ อื่นๆก็ไม่ได้มีใครถามอะไร อ๋อ อันนี้มีคนถามว่า ข้อสอบภาษา B2 Pflege part เขียนนะถามว่าถ้าเขียนเกิน 170 คำได้ไหมคะ แค่ถามดูเฉยๆ จะบอกว่าเขียนเท่าไหร่ก็ได้ แต่เขียนให้เนื้อหามันครบในนั้น ซึ่งจะบอกว่าเวลามันไม่ได้เยอะขนาดนั้น คุณแค่เขียนให้ครบนะ แล้วถึงคำน้อยกว่าก็เขียนแทบจะไม่ทันอยู่แล้ว เพราะเราต้องคิดผ่านกระบวนการคิดมาก่อนใช่ปะแล้วเสร็จแล้วก็เอามาเขียน เขียนเกินไม่เป็นไรหรอก แต่มันคอยจะไม่เกินอะมันคอยจะไม่ทันประเด็นอะเขียนเกินไม่เป็นไรนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าดูหลายรอบมากเลยค่ะ แคปจอไว้ด้วย ขอบคุณมากค่ะ ยินดีค่ะ แล้วก็มีคนเรื่องเกี่ยวกับภาษาเยอรมันนะ คลิปเกี่ยวตอบคำถามเกี่ยวกับการเรียนภาษาเยอรมันนะคะ มีคนถามว่าพี่ขออนุญาตนะคะ อยากดูสมุดที่พี่จดภาษาเยอรมันค่ะ อันนี้เห็นนานแล้วเขาถามแต่2 เดือนที่แล้วนะ ก็ยังไม่มีเวลาทำนะคะ ยินดีให้ดูค่ะ ยินดีให้ดู เพราะว่าคลิปนั้นเป็นคนบอกว่าอะไรนะรวบรวม คือรวบรวมอะรวบรวมจริง แต่ไม่ได้รวบรวมสวยมางามมากมายอะไรนะ รวมแค่ตัวเองเข้าใจนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาอาจจะให้ดูนะคะ แล้วก็มีคนบอกว่าพวก article คือยากอะจำไม่ได้อะผ่านแต่ละทีต้องคิดแล้วคิดอีกคิดซ้อนไปอีก กว่าจะพูดมาแต่ละคำตอนพูดมันอยู่ในคอก็จริงแต่ว่ามีวิธีจำไหมคะ article มันมีวิธีจำอยู่แล้วเนาะอย่างพวกอะไรนะ มันมีอยู่ในตำราเลยอะว่าวิธีจำคืออะไร แต่ส่วนตัวก็ไม่ได้จำนะพูดไปเถอะ เขาเข้าใจแค่คำมันได้อะนะ แล้วก็อันนี้บอกว่าปีใหม่คริสต์มาสก็ไม่ได้หยุดเหมือนกันค่ะ ก็ไม่ได้หยุดเหมือนกันเนาะ คนที่นี่ก็อาจจะมองว่าเราไม่ใช่คริสเตียนอะคริสต์มาสเขาเลยไม่ให้เราหยุดเนาะ เราก็อยากหยุดเหมือนกันเนาะอยากไปเที่ยว ก็มีบริษัทที่ทำงานเขาคนที่นี่เขาลาพักร้อน2อาทิตย์แล้วก็ลาป่วยอีก1อาทิตย์ค่ะ ไม่อยากจะบอกนะ ขอกระซิบบอกว่าหัวหน้าก็แนะนำให้ทำแบบนั้นเหมือนกันว่า เขาให้ลาป่วย2อาทิตย์แล้วเธอก็ลาป่วยไปสิ1อาทิตย์นู่นนั่นนี่คำพูดหัวหน้านะหัวหน้าแนะนำมาอย่าไปบอกใครนะ กระซิบให้ฟัง คร่าวๆก็คงเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็นั่นแหละเดี๋ยวจะพยายามทำคลิปให้มากขึ้นพูดประจำเลยว่าจะพยายามทำคลิปให้มากขึ้นนะคะ แต่ก็นั่นแหละเป็นตามนั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปต่อพรุ่งนี้มีนัดไปต่อวีซ่าไปต่อAufenthaltstitel นะคะแล้วเดี๋ยวก็ถ้ามีโอกาสก็จะทำคลิปให้ดูนะคะ เรื่องเอกสารเรื่องอะไรเนาะทำต่อทำคิวยากมาก นัดคิวยากมากทำนัดยากมากทำไป3นัด ไม่ได้เพิ่งมาได้ครั้งที่3โทรไปด้วยนะ โอเค ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ไปทำงานก่อนแล้ววันนี้เว้นดึกนะคะ จะไม่ทันแล้วเนี่ย สายแล้วเนี่ย บ๊ายบายค่ะ